สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Aussie Variety นะคะ วันนี้พี่ธนาอาจจะมาแปลกนิดนึงหลังจากไลฟ์สดไปนะคะ พี่อยากจะ เข้ามาคุยนิดนึงนะคะ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่พี่ไม่มีคอนเทนต์นะ พี่อยากจะบอกว่า อยากให้คนที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ย ช่วยลงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปให้พี่ที เพราะว่าเนื่องจากว่าโปรเจกต์ของพี่เนี่ยโปรเจกต์ที่1เนี่ยทุนนี้เพื่อน้องเนี่ยได้ปิดไปแล้ว ตอนนี้เนี่ยพี่อยากกำลังคิดคอนเทนต์อยู่เขาเรียกอะไรคิดโปรเจกต์อยู่ว่าโปรเจกต์ที่2เนี่ยพี่จะทำอะไรให้กับชาวราศีมีนนะคะ ขอกราบกรุณานะคะ ถ้าพี่อยากจะขอความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวมีนนิดนึงนะคะว่า ถ้าเกิดว่า ถ้ามีคนเนี่ยทำอะไรอยากจะทำอะไรให้คุณสักอย่างหนึ่ง คุณอยากจะได้อะไร เพราะว่าส่งความคิดเห็นกันลงเข้ามาเนี่ยพี่อะคืออยากจะอ่านและอยากจะดูซิว่าในแต่ละความคิดเห็นมีอันไหนที่พี่แบบสามารถที่จะหยิบยกเข้ามาเป็น โปรเจกต์งานของโปรเจกต์ที่2ของพี่ได้นะคะ เพราะอะไรเหตุผลคือพี่เนี่ยต้องการที่จะทำโปรเจกต์ให้ตรงกับความต้องการของชาวมีนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะวันนี้นะคะ พี่อยากรบกวนนะคะทุกๆคนนะคะช่วยลง สิ่งที่คุณคิดว่าถ้ามีคนหนึ่งคนนะคะอยากจะ ทำอะไรให้กับคุณนะเพราะพี่รู้ว่ามีนเนี่ยเป็นแต่ผู้ให้ซะเยอะนะคะถ้าในชีวิตหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะให้อะไรคุณนะคะคุณอยากจะได้อะไรมากที่สุดนะคะเอาแบบที่แบบว่ามันสามารถจับต้องได้บ้างนะเอาที่มันแบบสามารถจับต้องได้นะเพราะว่าบางอย่างอะไรเงี้ยมันจับต้องไม่ได้พี่ก็ ทำให้ไม่ได้นะคะพี่ก็เลยแบบว่า อยากจะ กำลังเริ่มที่จะคิด คอนเซปต์ของโปรเจกต์ที่2แล้วนะคะเพราะฉะนั้นคราวนี้มันก็เลยมานั่งคิดกันว่าเอ้ย แล้วพี่จะ ทำไปทำไมถ้าสิ่งที่พี่ทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ชาวมีนต้องการเพราะฉะนั้นพี่อยากทำอะไรให้ มันก็ต้องตอบโจทย์ด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งที่พี่ อยากจะขอร้องนะคะกราบนะคะขอร้องจริงๆนะคะรักกันจริงช่วยลงให้พี่นิดนึงนะคะอย่างน้อยสุดเนี่ยถ้าพี่ทำแล้วเนี่ยคุณอาจจะเป็น คนที่โชคดีคนนั้นก็ได้นะใครจะไปรู้ใช่ไหมคะยังไงพี่ฝากไว้ด้วยนะคะเพราะว่าพี่มีความรู้สึกเหมือนกับว่าพี่ไม่อยากทำอะไรที่ไม่ตรงที่ไม่ตอบโจทย์นะที่ไม่ตอบโจทย์พี่อยากจะทำอะไรที่อยาก ตอบโจทย์คนชาวราศีมีนนะคะอยากจะ อยากจะให้บ้าง อยากให้เขามีรอยยิ้ม อยากให้เขามีความรู้สึกว่า เฮ้ย เขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะ เขาไม่โดดเดี่ยวนะ สิ่งที่เขาแบบว่า สูญเสียไป ยังมีคนมองเห็นนะอะไรเงี้ย แล้วก็อยากให้เขามีรอยยิ้มจริงๆนะคะ ไม่อยากให้มีแต่โอ้โหชีวิตนี้แม่งมีแต่ความทุกข์นะ ก็อยากจะแบบว่า คืนความสุขให้บ้างนะคะ คืนความสุขให้บ้าง พี่ฝากรบกวนนิดนึงนะจ๊ะ แล้วก็ ทุนนี้ปิดแล้วนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยคนที่เข้ามาแล้วก็ ชมคลิปแล้วพี่ในคลิปพี่บอกว่าพี่จะปิดปลายเดือนมีนานะคะ เนื่องจากว่าคนที่มีคุณสมบัติเนี่ยสมัครเข้ามาเนี่ย เต็ม 10 คนแล้วพอดีพี่ก็เลยปิดเลยนะคะ ยังไงก็ไว้ติดตามกันใหม่ในส่วนของโปรเจกต์ต่อๆไปนะคะ โปรเจกต์ต่อๆไปนะ แล้วก็ พี่อยากจะบอกนิดนึงนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากติดต่อพี่ในช่องทางอื่นนะคะ ก็พี่จะทิ้งลิงก์ของ Facebook ไว้ให้ข้างใต้นะคะ ก็ add friend กันแล้วก็ติดต่อกันทางหลังบ้านแล้วกันนะคะ และถ้าเกิดว่าพี่เกิดตอบช้า รับเพื่อนช้าตอบช้าอะไรเงี้ย คือจะบอกว่าตอนนี้หัวฟูมากนะคะ งานนอกงานในงานหลวงงานล่าทุกอย่างเต็มหมด ถ้าพี่ตอบช้าอย่าว่ากันอย่าโกรธกันนะคะ และที่สำคัญคือ พี่ห่างกัน 4 ชั่วโมงนะจ๊ะ พี่นำหน้าไป 4 ชั่วโมงนะคะ บางทีเวลาที่น้องแบบว่า relax พี่อาจจะหลับไปแล้วก็ได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากลงคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่า อะไรเนี่ยจะบอกว่า คุณไม่ต้องกลัวนะคะ มีคนแบบนี้จริงๆบนโลกใบนี้นะคะ พี่ไม่ใช่ผู้วิเศษนะคะ แต่พี่คือผู้ให้ นะคะคำนี้ชัดเจนนะคะ พี่ไม่ใช่ผู้วิเศษ แต่พี่คือผู้ให้ เพราะฉะนั้นพี่มีหัวใจของผู้ให้ ยินดีที่ได้รู้จักกันยินดีที่อยู่ในครอบครัวเล็กๆ ใน community มีนของเราตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วย ถ้าเกิดว่า ครบ 10K เมื่อไหร่นะคะ ผู้ติดตามนะคะ ตอนนี้ 8K กว่าๆถ้าครบ 10K เมื่อไหร่นะคะ บอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์ยังไงฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้า ดูซิว่าจะเป็นอะไรติดตามกันต่อไปค่ะ ขอให้ทุกๆวันเป็นวันดีๆนะคะ วันนี้สวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บาย